บ้านโพนแพง หมู่ที่ สี่ ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี การดำเนินงานพัฒนาเด็กและครอบครัว Child Family Community Team CFCT หมู่บ้าน CFCT ต้นแบบบ้านโพนแพง ถนนสายวัฒนธรรม โพนแพงโมเดล ตื่นเช้าปูสาด ใส่บาตรนมจืด ภายใต้โครงการ CFCT ต้นแบบอำเภอโขงเจียม นมก้นบาตร สร้างชาติ สร้างปัญญา ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบไปด้วยเขตการปกครอง สิบเอ็ด หมู่บ้าน มี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หลังคาเรือน ประชากร เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน อาสาสมัครสาธารณสุข หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน วัด แปด แห่ง สำนักสงฆ์ สิบ แห่ง สถานศึกษา เจ็ด แห่ง ร้านค้า หกสิบสาม ร้าน และหอกระจายข่าว สิบเอ็ด แห่ง โดยอยู่ห่างจากอำเภอ ยี่สิบสอง กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร โครงสร้างประชากร เพศชาย ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ร้อยละ สิบสามจุดสี่สาม เพศหญิง ร้อยละ สี่สิบแปดจุดเก้าสอง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ร้อยละ สิบห้าจุดหกห้า ผู้สูงอายุ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ คน ร้อยละ สิบสี่จุดห้าหก และมีผู้สูงอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไป จำนวน หนึ่ง คน การดำเนินงานตามประเด็น The Must หกสี่ ไอ ม็อบ การดำเนินงานโครงการ CFCT ต้นแบบอำเภอโขงเจียม เป็นหนึ่งกิจกรรมของแผนงาน ไอ ม็อบ คือตัว M เอ็ม ซี เอช งานอนามัยแม่และเด็ก โดยมีการดำเนินกิจกรรมตามแนวนโยบาย Social Activity ได้แก่กิจกรรมนม เก้าสิบ วัน เก้าสิบ กล่อง กิจกรรมธนาคารนมแม่ และการทานยา มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี พัฒนาการสมวัย ไอ คิว เฉลี่ยผ่านเกณฑ์ สูงดี สมส่วน สอดรับกับนโยบายโครงการมหัศจรรย์ หนึ่งพัน วันแรกแห่งชีวิต ทีมขับเคลื่อน CFCT ต้นแบบอำเภอโขงเจียม นำโดยนายวินิตเทพนิต นายอำเภอโขงเจียม นายอุทัยนิปัจจการสุนทร สาธารณสุขอำเภอโขงเจียม พระพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านโพนแพง นายประพันธ์วงจันทร์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนแพง นางจารุวรรณบัวทุม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาบัว นางธิดารัตน์เหลาผา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนแพง นางนันนภัสจันทลา ผู้อำนวยการกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง นางณัชยานีสิริวรรณกุล ครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโพนแพง นายพินิจนาโพ ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลห้วยยาง และนางสาวอนุธิดาคำศรี ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านโพนแพง ข้อมูลทั่วไปของชุมชน บ้านโพนแพง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สี่ ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยนายประพันธ์วงจันทร์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนแพง มีจำนวนประชากร หนึ่งพันสามสิบสี่ คน ครัวเรือนจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน และ สองร้อยสิบเจ็ด หลังคาเรือน โดยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือเกษตรกรรม ค้าขาย ทำสวนยางพารา ไร่มันสำปะหลัง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จำนวน ยี่สิบสอง คน โรงเรียนจำนวน หนึ่ง แห่ง วัด หนึ่ง แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน หนึ่ง แห่ง ข้อมูลสถานะสุขภาพของบ้านโพนแพง วัยเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี จำนวน หกสิบสาม คน วัยเด็ก หกถึงสิบสอง ปี จำนวน หกสิบเจ็ด คน วัยรุ่น จำนวน ห้าสิบห้า คน วัยผู้ใหญ่ จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน และวัยผู้สูงอายุ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน การขับเคลื่อนกิจกรรม ถนนสายวัฒนธรรม โพนแพงโมเดล ตื่นเช้าปูสาด ใส่บาตรนมจืด ภายใต้โครงการ CFCT ต้นแบบอำเภอโขงเจียม นมก้นบาท สร้างชาติ สร้างปัญญา โดยมีการจัดประชุม CFCT ณ ศาลาวัดบ้านโพนแพง และห้องประชุมโรงเรียนบ้านโพนแพง เพื่อปรึกษาหารือถึงแนวทางหรือรูปแบบในการดำเนินกิจกรรม มติของชุมชนได้สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรม ถนนสายวัฒนธรรม ตื่นเช้าปูสาด ใส่บาตรนมจืด นมก้นบาท สร้างชาติ สร้างปัญญา ซึ่งจะจัดกิจกรรมตามงานบุญประเพณีฮีตสิบสอง ครองสิบสี่ ของชุมชน และในเดือนที่ไม่มีงานบุญประเพณี จะจัดกิจกรรมทุกวันศุกร์ สัปดาห์ที่ สี่ ของทุกเดือน ณ ถนนสายวัฒนธรรมบ้านโพนแพง วัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อนำนมจืดไปมอบให้หญิงตั้งครรภ์ หญิงหลังคลอด ที่มีภาวะโภชนาการต่ำกว่าเกณฑ์ ในบ้านโพนแพง และในตำบลห้วยยาง สอง เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้ครอบครัว ชุมชน และสังคม ตระหนักถึงความสำคัญ และเอาใจใส่ต่อสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์ และเด็กแรกเกิดจนถึง สอง ปี รวมถึงการสร้างความผูกพันระหว่างเด็ก ครอบครัว และชุมชน สาม เพื่อสร้างความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย และองค์กรต่างๆ ในการพัฒนาสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์ และเด็กแรกเกิดจนถึง สอง ปี รวมถึงการร่วมมือแก้ไขปัญหา และหาทางออกให้กับครอบครัวที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ สี่ ลดความเหลื่อมล้ำ และเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีมาตรฐาน ตามชุดสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับในกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงาน การดำเนินงานชุมชนต้นแบบ CFCT อำเภอโขงเจียม ได้จัดทำขึ้น โดยเน้นการดูแลกลุ่มเป้าหมายจำนวน หก กลุ่มดังนี้ หนึ่ง วัยเจริญพันธุ์ที่ต้องการมีบุตร สอง สตรีตั้งครรภ์ สาม สตรีหลังคลอด สี่ เด็กแรกเกิดถึง หก เดือน ห้า เด็ก หก เดือนถึง สิบสอง เดือน และ หก เด็กอายุ หนึ่งถึงสอง ปี จากการดำเนินกิจกรรม พบว่าในชุมชนบ้านโพนแพง กลุ่มเป้าหมายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบสอง รายเป็น ห้าสิบเจ็ด ราย ณ ปัจจุบันเป็นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ หญิงหลังคลอด เด็กแรกเกิดถึง หก เดือน และเด็ก หนึ่งถึงสอง ปีตามลำดับ การดำเนินกิจกรรม ถนนสายวัฒนธรรม ตื่นเช้าปูสาด ใส่บาตรนมจืด ภายใต้โครงการ CFCT ต้นแบบอำเภอโขงเจียม นมก้นบาตร สร้างชาติ สร้างปัญญา การจัดเตรียมสถานที่โดยความร่วมมือ ร่วมใจ และพลังความสามัคคีของชุมชนบ้านโพนแพง วัดบ้านโพนแพง โรงเรียนบ้านโพนแพง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาบัว ในการเตรียมความพร้อมของถนนสายวัฒนธรรม กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมครั้งที่หนึ่ง จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีไพฑูรย์จงจินากูล ปลัดอาวุโสอำเภอโขงเจียม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมบ้านโพนแพง พร้อมด้วยนายอุทัยนิปัจจการสุนทร สาธารณสุขอำเภอโขงเจียม หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ คณะกรรมการ CFCT อาสาสมัครสาธารณสุขตำบลห้วยยาง และชาวบ้านโพนแพง ได้ให้เกียรติร่วมกิจกรรม การดำเนินกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมครั้งที่สอง จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม พร้อมด้วยงานบุญประจำปีของชุมชน หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ พร้อมด้วยชาวบ้านโพนแพง เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ให้ความสำคัญ และแสดงถึงความเอาใจใส่แก่กลุ่มเป้าหมายได้แก่ พิธีผูกแขนรับขวัญ ลูกฮัก ให้แก่เด็กแรกเกิดถึง หก เดือน การมอบ gift set Gift for Love ให้แก่กลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่ม กิจกรรมจดทะเบียนสมรสคู่รัก ภายใต้คอนเซปต์ มนต์ฮักโพนแพง เบิ่งแยงแพงกัน ให้แก่คู่รักในชุมชนบ้านโพนแพง พิธีมอบหนังสือนิทานกับห้องสมุดนิทานชุมชน สำหรับเด็กอายุ หนึ่งถึงสาม ปี และกิจกรรมนิทานสัญจร โดยจัดให้มีระบบหมุนเวียนการยืมหนังสือเรียน โดยอาสาสมัครสาธารณสุขแต่ละหมู่บ้าน จะมารับหนังสือนิทานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาบัว ไปให้เด็กในชุมชน โดยมีกำหนดระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน และการจัดกิจกรรมตักบาตรนมจืด ร่วมกับกิจกรรมตักบาตรในวันพระ หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ ศาลาวัดบ้านโพนแพง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ในครั้งที่หนึ่ง ได้รับนมจากการบิณฑบาตทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กล่อง ครั้งที่สอง ได้รับนม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กล่อง และจากการจัดกิจกรรมในทุกวันพระ หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เฉลี่ยครั้งละ สามร้อยสิบสี่ กล่อง โดยทางคณะกรรมการ CFCT ได้นำนมกล่องไปมอบให้แก่กลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่ม ในชุมชนบ้านโพนแพง และยังสามารถขยายกลุ่มเป้าหมายไปสู่หญิงตั้งครรภ์ในเขตพื้นที่ตำบลห้วยยางได้อีกด้วย จากการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการมีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก มากที่สุดทั้งสองครั้ง คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดห้า และร้อยละ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ ตามลำดับ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาบัว ยังเปิดให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมายตามโครงการ ได้แก่ คลินิกฝากครรภ์ทุกวันอังคารของสัปดาห์ กิจกรรมการดำเนินงานคือ บริการฝากครรภ์ทุกวันอังคาร ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาบัว ส่งเสริมการฝากครรภ์ครั้งแรกก่อน สิบสอง สัปดาห์ ส่งเสริมการฝากครรภ์ ห้า ครั้งคุณภาพ ได้รับประทานยาเม็ดเสริมไอโอดีน วันละ หนึ่ง เม็ดตลอดการตั้งครรภ์ แนะนำดื่มนมจืด หนึ่ง กล่อง ไข่ หนึ่ง ฟองต่อวัน ติดต่อกันอย่างน้อย เก้าสิบ วัน เพื่อช่วยส่งเสริมโภชนาการสมวัย ไอ คิว ดี หลังคลอด โดยมีหญิงตั้งครรภ์ในเขตพื้นที่ตำบลห้วยยาง เข้ารับการบริการฝากครรภ์กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาบัว ณ ปัจจุบันจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม ราย ซึ่งหญิงตั้งครรภ์ในเขตพื้นที่ชุมชนบ้านโพนแพง จำนวน ห้า ราย ที่เข้ารับบริการได้รับการประเมินภาวะโภชนาการ ก่อนและหลังเข้าร่วมกิจกรรม ผลการประเมินพบว่าก่อนการจัดกิจกรรม พบหญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะโภชนาการต่ำกว่าเกณฑ์ จำนวน หนึ่ง ราย และหลังการจัดกิจกรรม ได้รับคำแนะนำ โดยให้ดื่มนมจืด หนึ่ง กล่อง ไข่ หนึ่ง ฟองต่อวัน พบว่ามีภาวะโภชนาการปกติ และหลังคลอด น้ำหนักตัวทารกมากกว่า สองพันห้าร้อย กรัม กิจกรรมประเมินพัฒนาการทุกวันพฤหัสบดี แก่กลุ่มเป้าหมายในชุมชน จากการดำเนินกิจกรรม การคัดกรองพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี ณ เดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หมู่บ้านโพนแพง พบว่าเด็กได้รับการคัดกรองร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสอง สมวัยครั้งแรก ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งสี่ สงสัยล่าช้า ร้อยละ สี่สิบสองจุดแปดห้า และได้รับการติดตาม ร้อยละ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด การประเมินพัฒนาการให้แก่เด็กอายุ เก้า เดือน สิบแปด เดือน สามสิบ เดือน สี่สิบสอง เดือน และ หกสิบ เดือน โดยจัดให้มีการประเมินพัฒนาการทุกวันพฤหัสบดี ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาบัว มีการส่งเสริมให้เด็กดื่มนมจืด วันละ หนึ่ง กล่อง ในเด็กอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป ส่งเสริมการอ่าน โดยมีบริการยืมหนังสือนิทาน และระบบหมุนเวียนในโครงการนิทานสัญจร กิจกรรมประเมินภาวะโภชนาการเด็กแรกเกิดถึง สอง ปี กิจกรรมการดำเนินงานได้แก่ เด็กที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แนะนำให้ดื่มนมจืดวันละ หนึ่ง กล่อง กินอาหารให้ครบทุกกลุ่ม และให้มีอาหารว่างระหว่างมื้อ โดยให้มีคุณค่าทางโภชนาการ เด็กที่มีน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แนะนำการออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวร่างกาย ลดการกินจุบจิบ ลดน้ำหวาน และเปลี่ยนเป็นดื่มนมจืดแทน โดยมีการติดตามภาวะโภชนาการในทุกๆ สาม เดือน จากการประเมินภาวะโภชนาการเด็กแรกเกิดถึง สอง ปี ของเด็กในชุมชนบ้านโพนแพง ณ เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม จำนวน สามสิบสอง คน น้ำหนักอยู่ตามเกณฑ์มาตรฐานจำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสอง เด็กที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดสองห้า และผลการประเมินณเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม พบว่าภาวะโภชนาการเด็กมีน้ำหนักตามเกณฑ์มาตรฐานเพิ่มขึ้น เป็นจำนวน ยี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิจกรรมการคัดกรองภาวะซีดในเด็ก หก เดือนถึง สิบสอง เดือนในชุมชนบ้านโพนแพง มีเด็กที่เข้ารับการคัดกรองจำนวน แปด คน ผลการคัดกรองพบว่ามีเด็กที่มีภาวะซีดจำนวน สอง คน ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำเนินงานถนนสายวัฒนธรรมโพนแพงโมเดล เรายึดหลักความร่วมมือ ร่วมใจ และพลังความสามัคคีของคนในชุมชน ภายใต้คอนเซปต์ มนต์ฮักโพนแพง เบิ่งแยงแพงกัน เพราะเราทุกคนคือลูกหลานบ้านโพนแพง การเผยแพร่และการนำเสนอผลการดำเนินงาน นำเสนอผลการดำเนินงาน CFCT ต้นแบบอำเภอโขงเจียม แก่คณะศึกษาดูงานแกนนำสุขภาพประจำหมู่บ้าน จังหวัดร้อยเอ็ด นำเสนอการดำเนินงาน CFCT ต้นแบบอำเภอโขงเจียม แก่ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี และขยายพื้นที่กิจกรรมตักบาตรนมจืด ไปยังตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ข้อเสนอแนะและโอกาสพัฒนา หนึ่ง คณะกรรมการร่วมลงพื้นที่ร่วมกับชุมชน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง สอง ขับเคลื่อนงานให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลห้วยยาง สาม ขยายผลไปสู่การปฏิบัติในระดับอำเภอ และ สี่ ใช้รูปแบบกิจกรรมดำเนินงานไปสู่ตัวชี้วัดยุทธศาสตร์ด้านอื่นๆ การพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต มุ่งเน้นการพัฒนาคนเชิงคุณภาพในทุกช่วงวัย โครงการมหัศจรรย์ หนึ่งพัน วันแรกแห่งชีวิต เน้นก่อนการตั้งครรภ์ไปสู่ฝากครรภ์คุณภาพ ตลอดจนเด็กแรกเกิดจนถึง สอง ปี กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมโพนแพงโมเดล จึงเป็นกิจกรรมที่สร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในชุมชน ในการพัฒนาสุขภาพเด็กและครอบครัว ลดความเหลื่อมล้ำการให้บริการ ด้านสุขภาพและสังคม รวมถึงการแก้ไขปัญหา ภายใต้แนวคิด เด็กทุกคนคือลูกหลานของชุมชน ที่จะต้องเติบโตอย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคต